ราชวงศ์พระร่วง โดยคำว่าพระร่วงนั้นใช้เรียกกษัตริย์สมัยสุโขทัย เป็นราชวงศ์ที่ปกครองอาณาจักรสุโขทัย ซึ่งเคยมีอำนาจครอบคลุมพื้นที่ลุ่มแม่น้ำยม แม่น้ำน่าน แม่น้ำปิง แม่น้ำเจ้าพระยา แม่น้ำน้อย แม่น้ำเมย แม่น้ำป่าสัก แม่น้ำโขง และจรดชายฝั่งทะเลทั้งสองด้าน ศูนย์กลางของราชวงศ์พระร่วงอยู่ที่เมืองสุโขทัยและเมืองศรีสัชนาลัยในลุ่มแม่น้ำยม อันเป็นเมืองศูนย์กลางราชธานีของราชอาณาจักรสุโขทัยในราวพุทธศตวรรษที่ 19 ก่อนย้ายราชธานีไปยังเมืองสองแควหรือพิษณุโลกในพุทธศตวรรษที่ 20 ราชวงศ์พระร่วงนับจากรัชกาลของพ่อขุนศรีอินทราทิตย์ซึ่งเป็นปฐมวงศ์จนถึงรัชกาลพระมหาธรรมราชาที่ 4 รายพระนามและรายนามผู้ปกครอง จะขอเล่าปูพื้นขอเริ่มตั้งแต่ราชวงศ์นำถมก่อนนะคะ ซึ่งราชวงศ์นำถมหรือนำถุมนั้นมีกษัตริย์ที่ชื่อว่าพ่อขุนศรีนาวนำถุมหรือพ่อขุนศรีนาวนำถมหรือพญาศรีนาวนำถุมพุทธศักราช 1700 ถึง 1724 เป็นขุนในเมืองเชลียง ผู้เสวยราชสมบัติสองนคร คือสุโขทัยและศรีสัชนาลัยหลักฐานตามจารึกวัดศรีชุมได้ปรากฏพระนามซึ่งเป็นเชื้อสายของราชวงศ์พ่อขุนศรีนาวนำถุม คือพ่อขุนศรีนาวนำถมหรือพ่อขุนศรีนาวนำถุมผู้สถาปนาแคว้นสุโขทัยศรีสัชนาลัย พ่อขุนผาเมือง พระโอรสของพ่อขุนศรีนาวนำถุมผู้ครองเมืองราช พระยากำแหงพระราม เจ้าเมืองสวงสองแคว อาจจะเป็นพระราชโอรสของพ่อขุนผาเมืองค่ะ พระมหาเถรศรีศรัทธา ผู้ที่มีเรื่องราวชีวิตอยู่ในจารึกวัดศรีชุม เป็นบุตรของพระยากำแหงพระราม สันนิษฐานว่าเป็นผู้สร้างจารึกวัดศรีชุม หรือศิลาจารึกสุโขทัยหลักที่ 2 เป็นสมเด็จพระสังฆราชในสมัยสุโขทัย และก็มีหลักฐานอีกกระแสหนึ่งที่ว่า นางเสืองอาจจะเป็นธิดาของพ่อขุนศรีนาวนำถุมด้วยค่ะ ซึ่งเมื่อพ่อขุนศรีนาวนำถุมสวรรคต ขอมสบาดโขลญลำพงก็เข้ายึดสุโขทัยและศรีสัชนาลัย ซึ่งผู้ปกครองสุโขทัยต่อมาก็คือขอมสบาดโขลญลำพง พุทธศักราช 1724 ถึง 1780 โดยตามเรื่องราวในศิลาจารึกสุโขทัยหลักที่ 2 กล่าวว่าขอมสบาดโขลญลำพงเป็นนายทหารขอมที่ได้นำกำลังเข้ายึดเมืองสุโขทัยภายหลังพ่อขุนศรีนาวนำถุมสวรรคตโดยระยะเวลาการได้อำนาจการปกครองเมืองสุโขทัยของขอมสบาดโขลญลำพงนั้นยังไม่เป็นที่ชัดเจนในปัจจุบันค่ะ อาจเป็นไปได้ว่าขอมสบาดโขลญลำพงมีความสัมพันธ์เป็นเครือญาติของตระกูลพ่อขุนศรีนาวนำถุมแต่ยอมรับอำนาจอิทธิพลขอมละโว ศาสตราจารย์ยอสเซเดได้ให้ความหมายของคำว่าขอมสบาทแปลว่าเขมรดงส่วนโขลญลำพงคือคำสำหรับเรียกคนทำงานประจำเทวสถานหรือวัดวาอารามขอมสบาดโขลญลำพงอาจจะนำแคว้นสุโขทัยกลับเข้าอยู่ภายใต้อิทธิพลของขอมละโวอีกครั้งหนึ่งต่อไปก็เป็นรายนามของกษัตริย์ราชวงศ์พระร่วงนะคะพ่อขุนศรีอินทราทิตย์ปฐมกษัตริย์ของราชวงศ์พระร่วงหรือพระนามเดิมพ่อขุนบางกลางหาวพุทธศักราช 1780 ถึง 1811 พ่อขุนผาเมืองโอรสของพ่อขุนศรีนาวนำถุมเจ้าเมืองราชได้ร่วมกับพ่อขุนบางกลางหาวเจ้าเมืองบางยางซึ่งเป็นสหายสนิทกันและมีสายสัมพันธ์ทางเครือญาติได้ร่วมกันทำสงครามขับไล่เหนือขอมสบาดโขลญลำพงที่ได้ก่อการจลาจลวุ่นวายให้ออกไปจากเมืองสุโขทัยจนได้รับชัยชนะสามารถนำแคว้นสุโขทัยออกจากอิทธิพลของขอมละโวอีกครั้งยึดอำนาจการปกครองดินแดนสุโขทัยได้ในที่สุดแต่พ่อขุนผาเมืองเนี่ยพระองค์ก็ไม่ทรงขึ้นครองราชย์เป็นกษัตริย์สุโขทัยต่อจากพ่อขุนศรีนาวนำถุมพระราชบิดานะคะซึ่งต่อมาพ่อขุนผาเมืองเนี่ยได้นำกองทัพออกจากสุโขทัยเพื่อให้พ่อขุนบางกลางหาวได้ขึ้นครองราชย์เป็นกษัตริย์สุโขทัยแทนพร้อมทั้งมอบพระแสงขรรค์ชัยศรีและเฉลิมพระนามให้เป็นเกียรติแก่พ่อขุนบางกลางหาวว่าศรีอินทรบดินทราทิตย์ซึ่งสุดท้ายพ่อขุนบางกลางหาวก็ทรงใช้พระนามว่าพ่อขุนศรีอินทราทิตย์ซึ่งเป็นต้นราชวงศ์พระร่วงแห่งกรุงสุโขทัยนั่นเองค่ะซึ่งเหตุผลที่พ่อขุนผาเมืองให้พ่อขุนบางกลางหาวได้ขึ้นครองราชย์เป็นกษัตริย์สุโขทัยนั้นเหตุเพราะว่าทรงมีความใกล้ชิดกับทางราชสำนักเขมรและมีพระชายาพระราชทานเป็นพระราชธิดาในกษัตริย์ขอมโดยนางเสืองซึ่งเป็นพระมเหสีของพ่อขุนศรีอินทราทิตย์อาจจะเป็นน้องสาวหรือพี่สาวของพ่อขุนผาเมืองนั่นเองค่ะลำดับต่อไปพ่อขุนบานเมืองพุทธศักราช 1811 ถึง 1822 พ่อขุนบานเมืองเป็นพระโอรสของพ่อขุนศรีอินทราทิตย์และนางเสืองและเป็นพระเชษฐาของพ่อขุนรามคำแหงมหาราชพ่อขุนรามคำแหงมหาราชพุทธศักราช 1822 ถึง 1842 ทรงเป็นพระมหากษัตริย์ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดแห่งอาณาจักรสุโขทัยเป็นพระโอรสพ่อขุนศรีอินทราทิตย์และนางเสืองพระอนุชาของพ่อขุนบานเมืองพ่อขุนรามคำแหงมหาราชทรงเป็นนักรบที่เข้มแข็งอาณาจักรสุโขทัยแผ่ไพศาลออกไปอย่างกว้างขวางทรงเลือกพญามังรายแห่งเมืองเชียงรายเป็นพันธมิตรพร้อมด้วยพญางำเมืองแห่งเมืองพะเยาและในการครั้งนั้นทั้งสามพระองค์ได้รวมกำลังกันต่อสู้กับการขยายอำนาจของจักรพรรดิกุบไลข่านจากประเทศจีนซึ่งความสัมพันธ์ทางการทูตกับจีนเกิดขึ้นในรัชกาลนี้โดยพ่อขุนรามคำแหงมหาราชทรงส่งคณะทูตไปเฝ้าจักรพรรดิมองโกแห่งราชวงศ์หยวนเป็นครั้งแรกในปีพุทธศักราช 1835 นอกจากนี้พระองค์ยังทรงนำพระพุทธศาสนา นิกายเถรวาท ลัทธิลังกาวงศ์จากเมืองนครศรีธรรมราชมาเผยแผ่ที่กรุงสุโขทัย พญาไสสงคราม พุทธศักราช 1842 ทรงปกครองสุโขทัยเป็นระยะเวลาสั้นๆค่ะ หลังพ่อขุนรามคำแหงสวรรคต จนกระทั่งพญาเลอไทยขึ้นครองราชสมบัติ พระยาเลอไทย พุทธศักราช 1842 ถึง 1866 เป็นโอรสของพ่อขุนรามคำแหงมหาราชค่ะ อาณาจักรสุโขทัยเสื่อมอำนาจลงในรัชกาลนี้ หลายหัวเมืองต่างพากันตั้งตนเป็นอิสระ พญางั่วนำถุม พุทธศักราช 1866 ถึง 1890 เป็นพระโอรสของพ่อขุนบานเมือง พ่อขุนบานเมืองมีพระมารดาเป็นนางเสือง ซึ่งถ้าเราเชื่อทฤษฎีที่ว่านางเสืองเป็นธิดาของพ่อขุนศรีนาวนำถุมด้วย พญางั่วนำถุมจึงมีเชื้อสายมาจากพ่อขุนศรีนาวนำถุมด้วยนั่นเองค่ะ ซึ่งนามพระองค์นั้นก็ไปพ้องกับพ่อขุนศรีนาวนำถุมแห่งราชวงศ์นำถุม ซึ่งโดยประเพณีในสมัยนั้นเนี่ยนิยมนำชื่อของปู่มาตั้งเป็นชื่อของคนรุ่นหลาน จึงมีความเป็นไปได้ค่ะว่าเชื้อสายของพ่อขุนศรีนาวนำถุมยังคงมีอำนาจในแคว้นสุโขทัยต่อมาอีกระยะหนึ่ง พระมหาธรรมราชาที่ 1 หรือพระบาทกมรเต็ง อันศรีสุริยพงษ์ราม มหาราชาธิราช หรือพญาลิไทย พุทธศักราช 1890 ถึง 1913 เป็นพระโอรสของพระยาเลอไทย พระองค์ทรงนำธรรมะในพระพุทธศาสนามาปกครองแผ่นดิน จึงมีพระนามว่าพระมหาธรรมราชาค่ะ พระมหาธรรมราชาที่ 2 หรือสมเด็จพระมหาธรรมราชาธิราช หรือพญาลือไทย พุทธศักราช 1913 ถึง 1921 เป็นพระโอรสของพระมหาธรรมราชาที่ 1 และพระศรีจุฬาลักษณ์ ซึ่งในรัชกาลนี้ได้ถูกอยุธยาเข้าโจมตีเมืองต่างๆของสุโขทัยหลายครั้ง จนในที่สุดก็ต้องยอมอ่อนน้อมต่อกรุงศรีอยุธยาเมื่อปีพุทธศักราช 1921 เป็นรัฐบรรณาการของอาณาจักรอยุธยาค่ะ พระมหาธรรมราชาที่ 3 พญาไสลือไทย เป็นพระนัดดาของพระมหาธรรมราชาที่ 1 เป็นพระราชโอรสในพระมหาธรรมราชาที่ 2 และก็เป็นพระเชษฐาในพระมหาธรรมราชาที่ 4 ได้ครองราชย์ต่อจากพระราชบิดา ทรงพยายามฟื้นอำนาจกรุงสุโขทัย แต่ไม่ประสบผลเนื่องจากความเข้มแข็งทางอำนาจของกรุงศรีอยุธยานั้นได้เพิ่มพูนขึ้นเป็นอันมาก ทรงครองราชย์จนถึงปี 1962 มีพระราชธิดา ซึ่งต่อมาพระธิดาองค์นี้เนี่ยจะได้อภิเษกกับเจ้าสามพระยาแห่งกรุงศรีอยุธยาค่ะ และมีโอรสด้วยกัน ที่ต่อไปโอรสองค์นั้นก็คือพระราเมศวรหรือสมเด็จพระบรมไตรโลกนาถค่ะ พระมหาธรรมราชาที่ 4 บรมปาล พุทธศักราช 1962 ถึง 1981 เป็นพระโอรสของพระมหาธรรมราชาที่ 3 เมื่อพระมหาธรรมราชาที่ 3 สวรรคตลง ก็ได้เกิดการแย่งชิงอำนาจกันเอง ระหว่างพระโอรสของพระมหาธรรมราชาที่ 3 คือบรมปาลกับพระยารามในปี 1962 ซึ่งสมเด็จพระนครินทราธิราช หรือสมเด็จพระอินทราชา หรือเจ้านครอินทร์ กษัตริย์อยุธยาในตอนนั้น กษัตริย์อยุธยาก็ได้ส่งมาเป็นคนกลาง ไกล่เกลี่ยในข้อขัดแย้งนี้ ยกทัพมาเจรจาความเมือง ได้ข้อสรุปคือ ได้แต่งตั้งให้บรมปาลเป็นพระมหาธรรมราชาที่ 4 เป็นกษัตริย์ครองเมืองพิษณุโลก ซึ่งขณะนั้นพิษณุโลกเป็นเมืองหลวงของแคว้นสุโขทัย ภายใต้อำนาจของอยุธยา ส่วนพระยารามพระอนุชาก็ให้ไปครองเมืองสุโขทัยค่ะ พระราเมศวร หรือสมเด็จพระบรมไตรโลกนาถในอนาคต พุทธศักราช 1981 ถึง 1991 เมื่อพระมหาธรรมราชาที่ 4 สวรรคตลง ในปีพุทธศักราช 1981 สมเด็จพระบรมราชาธิราชที่ 2 หรือเจ้าสามพระยากษัตริย์แห่งกรุงศรีอยุธยา ทรงแต่งตั้งสมเด็จพระบรมไตรโลกนาถ ซึ่งขณะนั้นดำรงพระยศเป็นพระราเมศวร พระโอรสอันเกิดจากพระราชเทวี พระธิดาของพระมหาธรรมราชาที่ 3 ไสลือไทย ขึ้นปกครองเมืองพิษณุโลก ศูนย์กลางแห่งราชอาณาจักรสุโขทัยในขณะนั้น ซึ่งนี่ก็เป็นกิจกรรมการแทรกแซงทางการเมือง ซึ่งได้แทรกแซงแบบค่อยๆเป็น ค่อยๆไปแต่ต่อเนื่องนั่นเองค่ะและนี่ก็เป็นจุดสิ้นสุดของแคว้นสุโขทัย เพราะจากการที่พระราเมศวรไปครองเมืองพิษณุโลก ก็เป็นการรวมสุโขทัยกับอยุธยา เพื่อให้หัวเมืองฝ่ายเหนือ หรืออาณาจักรสุโขทัยในการดูแลของเมืองพิษณุโลก อยู่ในอำนาจของกรุงศรีอยุธยาโดยสมบูรณ์ ซึ่งก็ทำให้ราชวงศ์พระร่วงหมดอำนาจในการปกครองสุโขทัยอาณาจักรสุโขทัยจึงค่อยๆถูกรวมกับกรุงศรีอยุธยา ซึ่งต่อมาเมื่อพระราเมศวรขึ้นครองราชบัลลังก์เป็นกษัตริย์ที่กรุงศรีอยุธยา เป็นสมเด็จพระบรมไตรโลกนาถนั้น สมเด็จพระบรมไตรโลกนาถเนี่ยพระองค์ก็ได้ผนวกหัวเมืองประเทศราชในสมัยอยุธยาตอนต้น ก็คือว่าผนวกสุโขทัยเขาเป็นส่วนหนึ่งของราชอาณาจักรอยุธยาไปในที่สุดค่ะรัฐบรรณาการอาณาจักรล้านนา พระยายุทธิธิระ พุทธศักราช 2011 ถึง 2017 พระยายุทธิธิระเนี่ยเป็นพระโอรสของพระยาราม ส่วนหลักฐานบางกระแสก็บอกว่าเป็นพระราชโอรสของพระมหาธรรมราชาที่ 4 บรมปาล ได้ปกครองเมืองสุโขทัย แต่ว่าบรรดาศักดิ์ก็ได้ลดลงนะคะ ไม่ได้เป็นพระร่วงเจ้าสุโขทัย หรือพระมหาธรรมราชาแล้ว ซึ่งต่อมาภายหลังก็ได้หันไปฝักใฝ่กับพระเจ้าติโลกราชแห่งอาณาจักรล้านนา ด้วยคิดจะตั้งตัวเป็นพระร่วงเจ้าสุโขทัยหรือพระมหาธรรมราชาไม่พอใจที่ถูกอำนาจอยุธยากลืนเข้ามาจึงดึงเชียงใหม่ลงมาแย่งชิงสุโขทัยทำให้เกิดสงครามระหว่างเชียงใหม่กับกรุงศรีอยุธยาสมเด็จพระบรมไตรโลกนาถกษัตริย์กรุงศรีอยุธยาจึงได้เสด็จขึ้นไปปกครองเมืองพิษณุโลกเพื่อดูแลหัวเมืองฝ่ายเหนือและเพื่อสะดวกในการป้องกันการลุกรานจากล้านนาค่ะราชวงศ์พระร่วงก็ได้สืบราชสันตติวงศ์มาเกือบ200 ปีก่อนที่จะมีการยกเลิกไปเมื่อสมเด็จพระบรมไตรโลกนาถแห่งกรุงศรีอยุธยาเสด็จขึ้นมาครองอยู่ที่เมืองพิษณุโลกเป็นการถือได้ว่าอาณาจักรสุโขทัยได้รวมเข้ากับอาณาจักรอยุธยาอย่างสมบูรณ์พระมหากษัตริย์ราชวงศ์พระร่วงมีหลายพระองค์แต่ที่ทรงมีชื่อเสียงมีพระบรมเดชานุภาพมากและเกียรติคุณเป็นที่ปรากฏไปยังแว่นแคว้นดินแดนต่างๆมีอยู่สองพระองค์คือพ่อขุนรามคำแหงมหาราชและพระมหาธรรมราชาที่หนึ่งพญาลิไทยซึ่งเป็นสองรัชสมัยที่ทำให้ราชอาณาจักรสุโขทัยมีความเจริญรุ่งเรืองทางด้านต่างๆเป็นอันมากทางด้านการปกครองการสร้างบ้านแปลงเมืองการแผ่ขยายดินแดนการส่งเสริมศาสนาการเกษตรอักษรศาสตร์ขนบธรรมเนียมจารีตประเพณีเศรษฐกิจการค้าการทูตการต่างประเทศศิลปกรรมวัฒนธรรมและอื่นๆซึ่งทำให้ความเป็นอยู่ของอาณาประชาราษฎร์ในราชอาณาจักรสุโขทัยยุคนั้นสมบูรณ์พูนสุขเป็นอย่างยิ่งจึงทรงเป็นที่เคารพเทิดทูนบูชากันสืบมาราชวงศ์พระร่วงถือเป็นราชวงศ์ที่ยิ่งใหญ่และเข้มแข็งที่สุดอีกราชวงศ์หนึ่งค่ะในประวัติศาสตร์ราชวงศ์ที่มีประวัติศาสตร์อันยาวนานมาเป็นเวลาหลายร้อยปีทั้งในฐานะราชวงศ์ที่เป็นเอกราชและเป็นประเทศราชหรือผสมอยู่ในราชวงศ์สุพรรณภูมิและเชื้อสายราชวงศ์พระร่วงที่ผสมอยู่ในนามราชวงศ์สุโขทัยด้วยโดยตำแหน่งท้าวศรีจุฬาลักษณ์ของกษัตริย์อยุธยานั้นก็ต้องมาจากเจ้าหญิงจากราชวงศ์พระร่วงค่ะเชื้อสายราชวงศ์นี้ทรงพระปรีชาสามารถและเข้มแข็งมากบริบูรณ์ด้วยคุณสมบัติของผู้นำเรียกว่ามีเลือดขัตติยมานะสูงมากนะคะซึ่งถึงแม้ว่าบางช่วงจะมีพระมหากษัตริย์บางพระองค์สร้างความเสื่อมเสียให้บ้างแต่ความเป็นมหาราชของกษัตริย์เชื้อราชวงศ์นี้นั้นก็เป็นสิ่งที่ยืนยันได้ถึงความมีพระปรีชาสามารถโดยมีพระมหากษัตริย์ที่ทรงเป็นมหาราชที่เห็นได้เด่นชัดเลยเนี่ยที่มีเชื้อสายแห่งราชวงศ์พระร่วงดังกล่าวนั้นก็คือ 1. พ่อขุนรามคำแหงมหาราชทรงเป็นมหาราชในนามราชวงศ์พระร่วงเก่าและเป็นมหาราชพระองค์เดียวของกรุงสุโขทัย 2. สมเด็จพระนเรศวรมหาราชทรงเป็นปฐมมหาราชแห่งกรุงศรีอยุธยาเป็นมหาราชพระองค์แรกและพระองค์เดียวของราชวงศ์สุโขทัยแต่เป็นพระองค์ที่สองของราชวงศ์พระร่วงค่ะเพราะสมเด็จพระนเรศวรมหาราชทรงเป็นพระราชโอรสในสมเด็จพระมหาธรรมราชาหรือขุนพิเรนทรเทพต้นราชวงศ์สุโขทัยก่อนที่จะขึ้นครองราชย์ที่กรุงศรีอยุธยา สมเด็จพระมหาธรรมราชา เป็นเชื้อราชวงศ์พระร่วง ที่เคยครองเมืองพระพิษณุโลกสองแคว ก็จบกันไปแล้วนะคะ กับเรื่องราวของราชวงศ์พระร่วง ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามและรับชม หมายเหตุ วิดีโอนี้เป็นเพียงไกด์ไลน์สำหรับผู้ที่สนใจศึกษาประวัติศาสตร์ ซึ่งแอดได้ทำการศึกษา รวบรวม เรียบเรียง นำมาสู่บทสรุปตามการตีความจากหลักฐานทางประวัติศาสตร์ ประวัติศาสตร์เป็นเรื่องในอดีต มีการวิเคราะห์ตามหลักฐานที่มีอยู่ ถ้าพบหลักฐานใหม่เมื่อไร ก็แก้ไขได้ตลอดเวลา หรือหากท่านใดเห็นว่าข้อมูลส่วนไหนที่ยังไม่สมบูรณ์ สามารถคอมเมนต์แนะนำได้ค่ะ แอดจะเพิ่มเติมให้ในภายหลัง ขอบคุณค่ะ